สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องนะครับผมทางช่องนิว พารวยนิวพาโชคน้องพารวยแล้วก็ดวงพารวยทางช่อง YouTube ของเรานะครับท่านผู้ชมวันนี้แอดมินจะพาต่อสายโทรสัมภาษณ์ปู่เลขเทวดานะครับ สำหรับแนวทางของงวดนี้นะครับปู่ทำขันน้ำมนต์ขอเลขเทวดาเป็นภูมิวัดนะครับสำหรับต่องวดปู่ได้ให้มาแล้วเป็นเลขล่างนะครับส่วนโค้งสุดท้ายนี้ปู่ให้มาเป็นโค้งสุดท้ายนะครับเป็นเลขสามตัวนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวเราจะต่อสายโทรหาปู่กันเลยนะครับ ครับกราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
อืมครับวันวันนี้ก็เดินทางมาจนถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับปู่
ผมสุดท้ายเนาะ
ครับครับอัน
ผม
ชุดต่องวดปู่ให้มาเป็นล่างอย่างเดียวใช่ไหมครับปู่
ปูแต่ว่า แต่ว่าล่างเนาะถึงสิบเอ็ดเนาะ
ครับครับ
แต่บัดนี้เทวดาเป็นไม่เสร็จปูเลยเด้
อะไรนะครับปู่
เทวดามาให้ปูเทวดาไม่เห็นปูเห็นแล้วสามตัว
โอ้ครับครับ
ปูตรงไปเมืองแล้วเนาะ
ครับครับเห็นแล้วครับปู่
ปูไปส่งให้เมืองแล้วแต่ว่าเลขงามคักเด้
ครับปู่
ที่แรกที่แรกเห็นสองตัววันนี้มันเห็นอีกตัวหนึ่ง
ครับ
ปูว่าเป็นให้สามตัวได้เนี่ย
ครับครับ
ในความจริงปูว่าเป็นให้สามตัว
ครับ
มันก็มีสิทธิ์มาได้ละเนาะเลขตัวนึงอยู่ล่างเลขตัวนึงอยู่บนนี่ก็มีสิทธิ์มาได้กันว่า
ครับใช่ครับปู่
เอาก็ตามเป็นไห้เนาะ
ครับครับ
ตามเป็นมีไห้
ครับอืม
งามเด้เลขงามคักเด้
ครับงามมากเลยครับปู่เปิดเข้าไปดูในไลน์แล้วครับ
เดี๋ยวให้ เอฟ ซีเขาเมืองน้ำ ปูว่า เอฟ ซีเขาเมืองเขาตีเล็กแม่นเด้ปูว่า
ครับครับเดี๋ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมดูท้ายคลิปครับปู่
เออเออ
ขอขออนุญาต
อะไรแล้ว
อะไรนะครับปู่
ปูว่าเดี๋ยวว่าเดี๋ยว ออกพรรษาแล้วออกพรรษาแล้วปูก็สิกลับสถานที่เมืองทั้งคน ทั้งหม่องปูเขาอยู่บ้านนะ
โอ้ครับครับ อยู่
ผู้หม่อง
อยู่ที่ไหนครับปู่
ผู้ที่ปูอยู่ อยู่แถวไอ้ แถวที่ไม้ไป
โอ้ครับ
ไปประสาทไม้นะ
โอ้ครับครับครับ
ไอ้แถวบ้านบัดนี่เคยได้ยินบ่แถวบ้านบัดเคยได้ยินบ่
โอ้ครับครับ
อันปูปูมีภูมิของหนึ่งภูมิหันจะเล็กแน่นเลย
ครับ
ปูเคยไปอยู่มาตอนช่วง ช่วงหนาหนาตอนที่เขามาวันจันทร์พวกนั้นให้สองตัวสามตัวทุกงวดเอ็นนิว
อ๋อครับ
พวกนั้นก็ดี ผู้ใดเป็นหนี้ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ว่าปูว่าเพิ่นก็อาจจะได้อยู่ดอก
ครับ
ปกติก็กินให้ได้อยู่ดอก
ครับ
เรียกว่าหลายตัวดอกเป็นเทวดา
โอ้ใช่ครับปู่อันของปู่งวดนี้ก็มีไม่เยอะนะครับบนล่างอย่างละหางแค่นั้นใช่ไหมครับปู่
ปูแบบนี้ซ้ำนี่แหละว่าเกินว่าเกินนี้ไปได้ดอก
ครับ
มีหางเดียวสองหางประมาณนี้แหละ
ครับ
ถ้ามันตามปูขึ้นเมืองมานั่นน่ะ
อืม
มันกับมีตัวเดียวสองตัวคือว่าบนวาลางนี่แหละ
อืมครับปู่
แต่ว่าผู้หม่องที่ปูอยู่อยู่มาก่อนนั่น มันมาบอกปูช่วงก่อนที่เขาเป็นสายนี่ เลขสามตัวอยู่ประมาณสองสามงวดนี่แหละ
โอ้ครับปู่
ภูมินั่นภูมิที่ปูปูดีมากนะ
อืมครับครับ
ภูมินั่นเป็นมากจะให้เลข สามตัวนี่แน่น
โอ้ครับ
ปูว่าขันปูกับขึ้นไปอยู่หม่องเก่านี่ปูว่า เนี่ยค่อยมาหาปูก็ได้
ครับครับได้ครับปู่ครับ
อืมเนี่ยค่อยมาหาปู
ครับครับ
เพราะว่า มันก็มันก็จะได้แต่ว่าได้แนวทางประหารที่น้ำเนาะ
ครับครับใช่ครับปู่
ปูอยากซอยโยมเนี่ยปูอยากซอยญาติโยมนะ
ครับ
ปูทางทางปูอ่านคอมเมนต์มันบางครั้งว่าเป็นหนี้เป็นสินอยากปลดหนี้ปลดสินอย่างเดียวปูก็เรียกโตนเขาเลย
อืมครับสาธุครับปู่ครับ
แต่ปูซอยเดียวเขาได้เนาะ
ครับ
มันก็ค่อยเป็นค่อยไปละคนบ่มีเงินก็ค่อยเห็นไป
ครับ
เห็นไปเดี๋ยวเขามีทุนเราเขาไปซื้อเอาหลายๆ
ครับ
มันบ่พลาดของเพิ่นดอก
ครับปู่ อืม
ทั้งวันนี้ผู้ผู้แบบ ถ้ามันมี ผู้ก็ พิมพ์ไปเมื่อว่ามีตัวใดเนาะ
ครับครับปู่ ก็คือ
เนี่ยเห็น เห็นคือปูวะ
ครับเห็นเหมือนกันครับปู่คล้ายๆกันเลยครับ
เนาะ
ครับชอบเลขสวยเลยครับปู่หนึ่งหกนี่ครับชอบมากเลยครับปู่
ปูว่ามันปูว่าเลขอยู่หัน ปูว่าเป็นให้สามตัวแล้วแต่ว่าเขาจะเอาเอาแบบเอาตัวใดไว้หน้ามันก็จะถือตัวนั้น
ครับ
ยักร้อยนะ ยักร้อยเขาจะตัวใดไว้ ไปลักร้อยแต่ว่าปูว่าเจ็ดเก้านี่งามอยู่แล้วเจ็ดเก้า
ครับเอาเอาหนึ่งนั่นแหละครับปู่ไว้หลักร้อยครับ
อันนี้มันจะเป็นยังไง
ครับ
ปู่คือเอาไปปู่ว่าเป็นหกเจ็ดนิ้วนั่น
เป็นหนึ่งหกเจ็ดอย่างเงี้ยครับปู่สามตัวอย่างเงี้ยครับ
จังนั้นบอก
ครับปู่
อืมอืมบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังแต่ว่า ของปู่ปู่เดียวจะดีแล้ว
ครับ
ปู่ที่มึงตามใจตาปู่แล้ว
ครับ
เพราะว่ามีหก มีเจ็ดมีเก้าเด้
อืมมีหกมีเจ็ดแล้วก็มีเก้าใช่ไหมครับปู่
แมนแมนแมน้
โอ ครับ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 
นิ้วเห็นอย่างสั้นก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเลขมันก็มาได้ที่กันนะ
ใช่ครับปู่ครับ
เอาลงไว้โลดเนาะมันว่า
ครับครับผม
ที่เขาเขากันเขาเห็นเป็นตัวอื่นก็แล้วแต่เขามันบ่ล่ะ
ครับ
ลงไปดวงมันได้นิ้ว
ใช่ครับปู่
ถ้ามันแบบ ถ้ามันแบบอยู่หมู่ปูที่ปูอยู่มานั่นเพิ่นอยากให้งามมันบ่ได้แปลยากเด้
โอ้ครับ
บ่ได้แปลยากเด้เพิ่นเฮ็ด บ่ผู้ใดบ่ไหวดอกมันถึงตายหมดคักคนอยู่
โอ้ครับโอ้ก็คือภูมิเก่าที่ปู่เคยอยู่นี่ถูกสามตัวทุกงวดเลยใช่ไหมครับปู่
มันแบบว่าบ่ได้ทุกงวดหรอกแต่ว่าเลขมันมีทุกงวดแต่ว่าผู้บางครั้งผู้ก็จับผิดอยู่แต่ว่ามันถึงทุกงวดกันแหละ
อืม โอ้ครับ
คือว่าแต่ถ้าเอาไปใช้ถือโตมันก็ติดสามโตสินะ
ครับ
เพราะว่าเลขเป็นเจ็ดถึงมาหาโตจ้ะ มันมีรางสองโตมีคนสามโตจ้ะ
ครับ
ปัจจุบันเขาจะเอาไปถือก้อนระหว่างสามโตน่ะ
อืมครับ
คือสองโตขันเขาจับสองโตสิปฏิสามโตนั่นแหละขันเขาจับติดก็คือติดสามโตน่ะ
ครับครับ
มันมีนิมิตดีๆอยู่ คนเพราะว่า มันมีมันมีวันหนึ่งเขามาบอกปู่ค่ะแต่ภูมิมันเป็นภูมิแบบ สมัยที่หลวงปู่ผังเคยไปปรากฏอยู่หันนา
ครับครับ
มันเป็นภูมิที่แข็งแข็งที่สุดแล้วไปภูมิมัน
อืมครับปู่
เจ้าเจ้าที่เขาแห้งมาต่อไป
ครับ
มองไงมันหลวงปู่ที่ไปอยู่ที่ว่าปู่ไปอยู่มานั่น หลวงปู่ผังมันก็เคยมาอยู่บำเพ็ญอยู่หันเป็นหลายเดือน
โอ้ครับ
มันมาปลดภายญาณโยมอยู่หันอยู่อยู่โน่น
ครับ
เขาเรียกว่าโน่นผีตายโหงนะโยม
นอนผีตายโหงใช่ไหมครับปู่
เนี่ยคนตายนี่
อื
สมัยปู่ปฏิก้อนตายเป็น
ม
โอ้เจ็ดแปดร้อยคนบนเดียวโน่นมัน้
โอ ครับครับครับ
เขาเอาวิญญาณคนขาชีวิตพุ่มมัน อันนี้หลวงปู่ผางไปมันก็เศร้าแล้วล่ะ
อืมครับปู่
สมัยหลวงปู่ผางเดินธุดงค์สมัยปู่ผางยังมีชีวิตอยู่ ปู่ก็เป็นเด็กน้อย
ครับ
ปู่ก็ได้ไปป่าเป็นตลกจิตต้นนี่แหละ
ครับ
ปู่ก็ไปอยู่หม่องเพิ่นอยู่นั่นแหละตอนตอนปู่ที่บ้านเนี่ย แต่ว่าเลขแม่นอีหลีบางอัน
โอ้ครับ
แต่ว่าบางนี่ก็แม่นยันเยอะจัง บางทีก็ทักที่กันมอง แต่ว่ามันตั้งปูไว้ว่าเอาไปถึงบางหันปู ที่ผัดตามันบ่
ครับ
เห็นบ่ที่ว่าองค์ที่ว่ามรณภาพปูผู้ตายจิตถึงมึงเห็นบ่
เห็นเห็นครับปู่ส่งเห็นมาในรูปครับ
เออนั่นแหละยังนมๆอยู่เลยเดี๋ยว
อืมครับครับปู่
เขาเห็นหน้าบ่เขาเห็นหน้าบ่
ไม่เคยเลยครับปู่
เพิ่นอยู่ทางบุรีรัมย์เด้
<laughs> โอ้ครับครับ
เพิ่นมาจากสุรงมาจากทางบุรีรัมย์พุ่นเด้
อ๋อเพิ่นเพิ่นธุดงค์ไปบำเพ็ญศีลอยู่นู่นใช่ไหมครับปู่
เนี่ยเพิ่นเพิ่นมาจากบุรีรัมย์เพิ่น มาบำเพ็ญอยู่ในปราสาทบ้านนี่แหละ
โอ้ครับ
ตาที่ปู่ได้ตกแห่งเมืองนั่นล่ะ
ครับครับ
แต่บัดนี้ เพิ่นจะว่าเพิ่นเป็นอหย่างแต่ว่าก็บ่รู้สาเหตุแต่ว่าเจ้าที่เนี่ยไม่ว่าจังไดก็บ่รู้
ครับ
ญาติโยมก็ศรัทธาเพิ่นก็ถวายที่ดินให้เพิ่นปลูกสำนักสงฆ์เนี่ยเมืองปู่ไทยในเมืองนั่นน่ะ
ครับ อืม
ที่นี่ เพิ่นมาเพิ่นมรณภาพไปแล้วก็บ่มีบริการมาอยู่เนาะ
ครับ
ปู่ก็เลยมาอยู่เห็นว่ามันสงบดีปู่เลยมาอยู่ ปีที่สามเนี่ยปู่มาอยู่เนี่ย
โอ้ครับ
พอออกพรรษาแล้วปู่จะออกไปอยู่หลวงพุทธมาต่อไป
ครับ
เที่ยวไปเที่ยวมานะ
ครับ
แต่ว่าปู่ก็สังเกตเมืองเราอยู่ ถ้ามันปู่ลงทั้งช่องอยู่ตั้งแต่ ปีที่แล้วนี่ปู่ว่าญาติโยมก็สิมีเขาน้ำปู่หลายงวดอยู่
อืมครับปู่ครับ
ปู่ว่ามันก็บ่สายเกินไปหรอกเนาะ
ครับไม่สายเกินไปครับปู่งวดนี้ ครับถ้างั้นอันโค้งสุดท้ายนี่เอาเป็นหก หกเจ็ดเก้าแล้วก็หนึ่งหกเจ็ดอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
เอาปู่เออเดี๋ยวแต่นิ้วตีว่าตัวนั้นก็ จะนิ้วเด้อ
ครับครับ
ตัวตัวนึงเจ็ดเก้าแล้วนิ้วจะนิ้วเด้อ
ครับ
แต่ว่าปู่นี่ปู่ตามปู่เดียวมึงว่ามีหกมีเจ็ดมีเก้าว่าแต่ไหน
ครับครับ อืมถ้างั้นก็ลงไว้แต่ของปู่หกเจ็ดเก้าอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
ที่เขาจะมึงเอาดอกตีปู่ว่า
ครับครับครับเดี๋ยวจะเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับ
เนี่ยเพราะว่าเขาได้มึงน้ำเฮามันบ่ล่ะ
ครับครับ
มึงน้ำเฮาเขาจะเห็นแบบเห็นกับตาเนาะ
ครับ
เทวดาเป็นไหนบ่ผิดหรอก
ครับปู่
ว่าเป็นไหนบ่ผิดกับเป็นไหนงามบางทีเป็นอยากให้ญาติโยมได้เด้เนี่ย
ครับ
ว่าเป็นไหนงามก็งวดที่แล้วจำเนี่ย
อืมครับปู่ครับ
แต่ปู่ยังเสียดายอยู่เจ็บเป็นยังคนปู่โทรไปหานิ้วนิ้วบ่รับ
อืม
ถ้านิ้วรับไปคุยกันวัดศูนย์หกนั่นงามคักแค่นิ้ว
โอ้ครับปู่
วัดศูนย์หกที่ปู่ส่งให้นิ้วมือนั่นคนนั้นงามคักที่ปู่อยากที่เข้านิ้วขนาดที่เขาคนนั้นนะ
ครับเสียดายติดต่อกันไม่ติดใช่ไหมครับปู่
มันยังมาทันรู้เดี๋ยวว่าจังไดนะมันบ่ล่ะ
ครับ
ปู่โทรไปนิ้วก็บ่ว่างสิมันว่า
ครับใช่ครับปู่
นิ้วก็บ่รู้ว่าปู่นี่สิให้แนวทางนิ้วก็บ่รู้มันบ่ได้ว่า
ครับใช่ครับ
ปู่ก็เลยได้จัดใจได้
ครับครับ
มันมีโอกาสอะไรบัดนี้รู้จักปู่แล้วเนาะ
อืม ครับปู่ ก็
เอาบัดนี้ค่อย
ครับก็จะได้ให้ท่านผู้ชมได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับปู่งวดนี้
ค่อยเป็นค่อยไป ปู่ปู่สิซอยให้ได้ปู่สิซอยให้ได้
ครับสาธุครับปู่ครับ
ผู้ใดผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินติดตามปู่รถปู่ว่าบ่โดนดอก บ่โดน
อืมครับ
จะไปได้
ครับ
ตอนนี้เขาเล่นหาทุนไปก่อน
ครับปู่
เขาเล่นหาทุนไปก่อนยามเขามีเงินเขา เขาไปเสียเอาหลายๆรถ
ครับปู่
ผู้ที่ว่าเรื่อง หาปีขึ้นหลังเนี่ยฟังมีคนเป็นหนี้เป็นล้านอยู่แถวบ้านไผ่เมืองคนเฮาเนี่ย
ครับ
เขาเป็นหนี้เป็นล้านเป็นหนี้ล้านกว่าพะนะ
ครับ
เขาแบบว่าเขาเอาเงินเขาเอาที่บ้านเอา เอาที่ดินที่บ้านเอาไปจำธกสพะนี่มันบ่มีเงินให้เขาเลย
ครับ
เขาบ่มีเงินให้เขาเขาก็ต้องมาเอาเป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
เขาก็มาหาปูเนี่ยปูก็ซอยเขาได้ดิ
โอ้ครับช่วยยังไงครับปู่ครับ
ปูก็บอกเลขเขานี่แหละ
อืม
แต่ว่าเอาจิตโยมปูว่าน่ะแต่เมื่อเขาบ่มีทางไปแล้วเขาไปเป็นหน้าแล้วล่ะ
ครับ ครับ
ปูก็สิ ต้องมีแนวที่ซอยได้นอกจากตัวเลขเทวดา พอดีเขาก็ไปหาเงินมาได้สามหมื่นนิ้วก่อน
อืมครับปู่
เขาหาเงินเขาไปหายืมพี่ยืมน้องเขาเราบอกไปแต่น้อยมากับไป เทวดาก็มาบอกปู่พอดีวันนั้นปู่ที่หนึ่งหนึ่งสี่ปู่จำได้ครับเจ้า
ครับ
บนอย่างเดียวบนอย่างเดียวมาบนอย่างเดียว
อืมครับปู่
เขาก็เก็บตัวละหมื่น
ครับ
สี่หนึ่งหนึ่งสี่ก็คือตัวละหมื่นห้าหมื่นห้า
ครับ
กลับไปกลับมาบนอย่างเดียวเรียกว่าพันหนึ่งสี่ว่านิ้ววันนั้น
โอ้ครับ
เขาได้เขาได้ปลดหนี้ละ
ถูกจนได้ปลดหนี้เลยใช่ไหมครับปู่
ปลดหนี้เพียงวันเดียว
อืมครับ
นั่นเป็นบุญของเขาได้มันบ่ล่ะ
ครับ
มีหลายคนอยู่มีหลายคนอยู่ที่เขาเป็นหนี้เป็นสินแล้วพูดไปเขาได้นะ
ครับครับปู่
แต่ สำหรับท่านต้องโยกกันมีคนเป็นหนี้เป็นสินกันนะแต่ว่าเขาก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ
ครับค่อยๆไปครับปู่ครับ
อืมเพราะว่า น้ำปูได้กักขัดปูก็ได้ขัดอยู่เลย
ครับ
แต่น้ำได้กักขัดปูก็ว่า ค่อยพากันเสียเอาไปปลดหนี้ปลดสินเนาะ
ครับปู่
แต่ว่าวันนี้ปูว่ากับที่มาของเพิ่น
อืมครับปู่
มาของเพิ่นเนี่ยเป็นอย่างนี้งามที่มันตีไว้ได้ยาก
ครับ
แต่ว่าก็จับปัวน้ำเนี่ย จับปูเข้าใจว่านิ้ว
ครับจับคู่
เออปัจจัยเขาแต่ว่าที่ยัง ที่ยังเจ็ดเก้าของเสียงก็ต้องเอาเก้านำนี่กี่นำเย
อืมครับปู่ครับ
เขาต้องเขาต้องจับเอาอยู่ในหันนำเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเลขมันเป็นตัวไฟตัวมันมันว่า
ครับ
แต่ว่าสำหรับปูเนี่ยตัวตรงๆก็คือยังปูว่านั่นแหละหกเจ็ดเก้านั่นแหละ
ครับ
เอาเก้าเป็นหลักตัว
ครับปู่
วันนี้ปู่ว่าเก้ามา
ครับครับ
เพราะวันนี้มีปู่ว่าเห็นผู้เฒ่านี่เด้เนาะนี่บ่
อ๋อปู่นิมิตฝันเห็นผู้เฒ่าใช่ไหมครับ
นี่ที่ว่าที่ว่าลงคลิปแรกว่าผู้เฒ่ามาหาปู่น่ะนะ
อืมครับปู่ครับ
นี่นะปู่ปู่ว่าในกับมีเก้ามัน
ครับ
เมื่อมันมีเก้าเอากัน มันเลขมันมีเนี่ยมันก็ต้อง เอาไปติดเก้า
ครับ
ถ้าถ้าเกิดมาแบบ หกเจ็ดเก้าแล้วก็เลี้ยวไปถือว่าโชคดีไปเนาะมาล่ะ
ครับ
เอาเข้าใจหรอกเนาะ
ครับปู่ครับก็ขอบคุณปู่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องให้ทางช่องนี้ได้ปลดหนี้ปลดสินนะครับปู่
ถ้าดูป่วย ประสบผลความสำเร็จในวันที่หนึ่งเนาะตัวเองมีหนี้มีสินบัดจะจะได้โชคได้ลาภกับพ่อได้มีทุนต่อไปเนาะ
ครับ
ค่อยเป็นค่อยๆไปเด้อนิ้วเด้อ
ครับปู่ครับ
แล้วปู่ได้ปู่ได้คักๆปู่ที่บอกคักๆดอก
ครับปู่
เอาเอาเอาให้โชคดีเรื่องวันมานี่เด้อ
ครับสาธุครับปู่ครับ
อาจารย์อาจารย์เจริญพร
ครับสาธุครับ อ่านะครับผมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดู เลขเทวดานะครับผมเป็นที่ปู่ทำน้ำตาเทียนขันน้ำมนต์เนาะนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับปู่ส่งมาให้ดูเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมเนาะ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ นะ ท่านผู้ชมเตรียมแคปหน้าจอเลยนะครับ นะครับนี่เป็นเลขเทวดานะครับผมที่ปู่เนี่ยทำพิธีขอมาให้นะครับเป็นน้ำตาเทียนเนาะนะครับหกเจ็ดเก้านะครับผม หกเจ็ดเก้าเนาะนะครับปู่ท่านนี่มองเห็นเป็นหกเจ็ดเก้าส่วน ต่องวดปู่ให้มาเจ็ดเก้าเลขตัวเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะ หรือว่า เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม นะครับก็สรุปแนวทางของปู่ท่านได้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมเนาะตอนต่องวดปู่ให้มาเจ็ดเก้าแล้วก็เจ็ดหกนะครับส่วนโค้งสุดท้าย หกเจ็ดเก้านะครับไม่หนีเลขตัวเดิมนะครับท่านผู้ชมเนาะเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็แอดมินเห็นเป็นหกหนึ่งเก้านะครับส่วนท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนาของท่านผู้ชมแต่ละท่านนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภเฮงๆปังๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ